สวัสดีครับผมโนบดิม Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft PE part ที่ 23 แล้วนะฮะ โอเคก็เล่นนะฮะ เล่นเล่นเล่น นี่ไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่น คงจะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ โอเคลงเหมือง โอเคทางนี้ ลงไปเอา เติมทางนี้ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยเอ๊ะทำไมมันไม่มีทางแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องไปทางไหน มันไป ทางไหนนะตอนนั้นน่ะ อ๋อทางนี้ ก็ทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ โอเคได้ยินเสียงมันละ ถือดาบรอ ไม่มี มันไม่ทางไหนนะที่เจอแร่เพียบอ่ะ ทางนี้ ไม่ใช่ เอ๊ะ มีทางขึ้นไปด้วยเหรอ โอเคเจอเหล็ก อุ้ยนึกว่า Enderman ตกใจหมดเลย โอ้ skeleton นะฮะ สำหรับตอนนี้ โอเคที่ขุดก็ใกล้พังแล้วนะ โอเคพังเรียบร้อย โอเคก็เอาอันใหม่เลย ขุดขุด โอเคได้เหล็ก โอเคตอนนี้ก็ถือดาบ นะตัดทอดก็มองไม่เห็น ชุบไม่โดน ยังไม่ได้ยิงเลยอ๋อยิงแล้วนี่ เดี๋ยวแมทริกครับนี่ เดี๋ยวแมทริก มองไม่เห็น มืดมืด ปักแป๊บนึง ทอดก็ใกล้หมด แล้วก็ไปเอาที่บ้านต่อ เฮ้ย ทางนี้มันต่อขึ้นมาได้ด้วย แป๊บนึง ต่อขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน มันอยู่ทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะอยู่ตรงไหนใกล้บ้านมา เดี๋ยว ก็ ใกล้อยู่ ผมจำทางนี้ได้ ขึ้น โอเคกลับบ้านก่อนจะมืดละ เราไปกินอาหารด้วย โอเคมีอะไร ไก่ นอนกันดีกว่าอย่าเพิ่งยังไม่ เดี๋ยว ทำนี้ได้ โอเคทำดีกว่า เนื้อวัวดีมาก แล้วแค่กางเกงนะครับตอนนี้ ได้ นอนได้ โอเค ตื่นมาแล้วโอ้ยโอเค ไม่เสียงเปิดประตูแปลกๆโอเคไปลงเหมืองนั่นกันเลย จำไว้เหมืองนี้ เดี๋ยวปักท็อตไปเลย อันเดียวพอ โอเคลงไปต่อ โอเคทางนี้ ไป ทางนี้ มันต้องมีแมงมุมอีกแล้ว ซอมบี้อีกต่างหาก มันอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ดอย ออกมาดิ อยู่ไหนเฮ้ยเจอลาวาแล้วโอเค ทำตัวคราฟที่นี่เลย ไอ้เหล็กเอ้ย เหล็กไม่พอ ยังไงก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีแหละ เราจะคราฟทำไมเนี่ย เผื่อไว้แล้วกัน ไว้กลางทางไว้จำเป็นจริง โอเค ผมก็ได้วิธีทำใหม่นะทำไอ้ที่ผลิต cobblestone นะฮะ ผมก็ได้ความคิดจำๆใหม่นะ ปกติคนเราจะผลิต ครั้งหนึ่งได้1อันใช่ไหม ผมผลิตครับ2อันต่อ1ครั้งฮะ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ โอเคตอนนี้เหล็กยังไม่พอนะฮะก็ ต้องขึ้นไปเอานะฮะ เดี๋ยวหาทางขึ้นไปเจอเอาทางขึ้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูฮะโอ้อึ้งเลย ผลิตทีนึงได้2อันนะฮะ คนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นอ่ะ อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะฮะ อาจจะเคยเห็นอาจจะนะ ใช้ค้อน ผลิตอันนี้2ถัง เอาน้ำกับลาวานะ น้ำเดี๋ยวค่อยไปตักก็ได้ เดี๋ยว โอ้ไม่ มันจะเอ๊ะรู้สึกว่าในกล่องมันจะมีถัง อีกอันหนึ่งนะแล้วผมจะคราฟอีกอันหนึ่งทำไม คราฟแค่อันเดียวก็พอ เออช่างเถอะ ให้มันผ่านๆไป โอเคทางนี้ เดี๋ยวมันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ ก็สู้ครับสู้สู้สู้ ซอมบี้ มาเฮดสปีดไล่เราไล่เรา ไล่เรา โอเคอ่ะโอเคมีแมงมุมอยู่ตรงนั้นอะนะตรงนั้นนะเดี๋ยวผมวงกลมให้โอเคตรงนั้นอะเออตรงนั้น โอเคช่างมันฮะ ทำงานของเราดีกว่า เอ้ย ไม่ถึง เอ้ยเกือบ เอาสิเออได้แล้ว โอเคได้แล้ว เราไปขึ้นไปเอา น้ำนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูไม่รู้ทันเปล่า7 นาทีแล้วโอเค โอ้ เอา เดี๋ยวไม่ทางมันแปลกๆ ทางไหนนะ ทางโน้น ทางนี้ก็มีบอก โอเคน่าจะทันอยู่นะเดี๋ยวจบคลิปเลยโอเค ขึ้นไป ผมทำให้ดูเดี๋ยวจบคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวในคอมเดี๋ยวผมเอาแบบ ในคอมนะฮะ ในโทรศัพท์ไม่รู้ ใช้โปรแกรมอัดนี้แล้วมันไม่ได้รูทผมก็รูท เครื่อง ไม่รู้ทำไมมันบอกว่าเวอร์ชันไม่ถึงอะไรล่ะ มันบอกต้อง 4.3 ผม 4.4 เอาไปละ สงสัยมันบั๊กนะฮะ ไม่เป็นไรฮะก็ใช้นี้ไปก่อน ไม่ว่ากัน โอเคได้น้ำมาละ เดี๋ยว ใช้ ต้องใช้พื้นที่นิดหน่อย นี่แล้วกันเอ้ย ไม่ได้ นี่แหละ ตรงนี้แหละ โอเคกี่บล็อกก็ได้นะ คนอื่นอาจจะรู้แล้วนะ ผมเพิ่งรู้นะ ผมก็เพิ่งรู้ก็ไม่ได้เพิ่งรู้หรอกรู้นานละ ประมาณนี้แหละ ขุดตรงนี้อีก2บล็อกนะฮะ แล้วขุดลึกลงไปอีก ตั้ง2บล็อกเลย แล้วขุดตรงนี้มาเผื่อหน่อยสัก2บล็อกพอนะฮะ อันนี้ก็ใช้ในสกายบล็อกก็ได้นะฮะเนี่ย แต่ในสกายบล็อกที่ผมอัดไปมันใช้พื้นที่เยอะตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ไอเดียเลยโอเคนี่ก็ประมาณนี้ไอ้บล็อกนี้ก็ไม่เป็นไรนะช่างมัน ต่อไปก็วางนี้นะเอ้ยลืมกดตรงนี้ ต้องกดตรงนี้ด้วยนะ โอเคนะโอ้โหได้2บล็อกแล้วฮะ ยาใหม่ โอเคก็2บล็อกนี้ ตรงนี้ก็โอเคเดี๋ยวเอามาเอ้ยวางไม่ได้เดี๋ยวไม่อีก โอเคนะเนี่ย ใช้ในสกายบล็อกมันจะแบบมีประโยชน์มากอ่ะ โอ้ยตาย โอ้ยโอ้ยจะตายเดียวสกายบล็อกละ เนี่ยใช้ในสกายบล็อกมันจะมีประโยชน์มาก ใช้ขุดได้2คนเลย ถ้าเล่น co-op นะฮะ มันจะได้2คนเลยนะ มีประโยชน์มากเลยนะ ปกติคนเราจะทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะแป๊บนึง โอ้ยจะตายเดียวกับอีกละโอเค บางคนก็ทำอย่างนี้นะแป๊บนึง ในสกายบล็อกนะที่ผมเห็นมานะ เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ นะฮะ เดี๋ยวไม่ดู เนี่ย อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเสียงมันเข้าใกล้มา มาหาเลยเนี่ย น่ารักจัง ช่างมันเถอะ โอเคเข้าเรื่องฮะ แนวปกติก็ทำอย่างเงี้ย ปกติทำเงี้ย เนี่ยบางคนจะทำเงี้ยนะ เราก็ขุดไป แต่ผมทำอย่างเงี้ยในสกายบล็อกแบบ เยอะมากอะ น้ำมันจะเดิน8ใช่ไหมฮะ เป็น8เนี่ยผมก็ทำ8งั้นแหละ นับก่อน ในสกายบล็อกผมทำเงี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยในสกายบล็อกผมทำงี้แหละ ก็เพิ่งรู้นะว่ามันต้องทำยังไง ผมก็ทำอย่างนี้ไปก่อนแหละ ก็ อย่าว่ากันเลยนะ ซึ่งใช้พื้นที่เยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยสกายบล็อกของเราเนี่ย เนี่ยทำเงี้ย แล้วขุดขุดขุดเอานะฮะ ก็ ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะฮะ แต่ผมก็ทำไปแล้วฮะไม่เป็นไร แต่ผมว่าอย่างเงี้ยดีกว่าดีที่สุดแล้ว เพราะว่าใช้ไอ้ขุดได้ทั้งสองคนเลย โอเคก็ แค่นี้แหละโอเคก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับโอ้ Enderman มาตอนจบโอเคปะไปหาเรื่องมันหน่อย จะได้จบ อุ้ยตกใจ ก็ต้องขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย